คิวที่ 43 คิวที่
โอ้ย
43 กรอบค่ะ
เนี่ยนะท่านผู้ชมที่เขาต่อแถวกันอยู่เนี่ย
อย่าดูถูกว่าร้านผมไม่มีคนครับ คุณดูคิวครับ
เข็นทุเรียนกลางห้างเลยเหรอ
แล้วทำไมพ่อไม่ใส่เสื้อทำงาน
เขาจะชนกับอาร์ตพศุตม์ ยอดนะ เนี่ยเห็นไหม
ยังมือ
แม่
ขา
ถึงกับกายภาพบำบัดเลยฮะวันนี้
ใช่ครับ
ทำไปอะไรยังไงมาเนี่ย
ออกบูธมาแล้ว2 วันไม่สามารถนั่งได้ไม่มีเวลากินข้าว ตอนนี้อยากให้เห็นมากเลย มันมีสนับเข่าอยู่ตรงนี้
<laughs> สนับเข่าเข้า
ต้องดามกระดูกไว้เพราะว่าเข่าบวม
อ๋อยืนทั้งวัน
เข่าบวม
เดี๋ยวอันนี้เราเปิดคลิปมาแบบงงๆนิดนึงนะท่านผู้ชม
ใช่ได้นี่
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมสังเกตเสื้อแม่
ภาษาจีนใครอ่านออกด้วยความที่ว่าที่บูธอ่ะมีคนจีนด้วยมีฝรั่งด้วยไปเดินซื้อเยอะเราก็เลยเอาทุกทาง ดักทุกทางทุกสัญชาติ
ก็เล่าย้อนว่า สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่แม่แอนเนี่ยออกบูธ
ออกบูธ
ออกบูธที่ห้าง
เด้ สนับเข่าแล้วหนึ่ง
<laughs> คือเมื่อกี้ที่ถลกขาจะเปิดนี่คือจะบอกว่าฉันใส่สนับเข่าแล้ว
ใช่ดามเหมือนกระดูกอ่อนไว้ด้วย เพราะเข่าบวม
อ้าวเฮ้ยอะไรอ่ะ
ทีวี
เดี๋ยวอะไรเนี่ยสวัสดีครับทีวีแมนครับ
ผมเป็นใน Skibidi Toilet
Skibidi Toilet คืออะไร
Skibidi Skibidi Skibidi.
เป็นตุเป็นตาเราอ่ะ แล้วพ่อไปไหน
จ๋า พ่อไปวันนี้พ่อมีเปิดหนัง
อ้าวแล้วเอาทุเรียนไปกองไว้ไหนอ่ะ
นี่เดี๋ยวพาไปดู ใครที่เคยดูคลิปติดตามคลิปพอจะเดาไม่ยาก
รถพ่อทำไมมาจอดตรงนี้ล่ะนี่ชงให้แล้วหนึ่ง
ถ้าใครให้ดูคลิปเก่าแล้วทุกคนรู้ว่าพ่อบอกว่านี่คือโรงจอดรถสปอร์ต แล้วเดี๋ยวเรามาดูโรงจอดรถสปอร์ต
ตอนนี้เรา จอดรถสปอร์ตของพ่อเขา
อำนาจของใครมันมากกว่ากัน Welcome to โรงจอดรถสปอร์ต ก่อนที่จะมีรถสปอร์ตเราก็ต้องหาเงินซื้อรถสปอร์ตทำยังไงที่เราจะมีเงินซื้อรถสปอร์ต เราก็ต้องทำงาน
ถูก
หาเงินซื้อรถสปอร์ต
ใช่งั้นแม่พาดูหน่อยโอ้โหเห็นตะการตาเลยความเนี่ยลุงขอเดาว่าหมอนทองใช่ไหมครับ
นี่ หมอนทองครับหมอนทองปีนี้คือเราไม่ได้เอาลูกป๊อกแป๊กนะครับ5 ภูเต็มนะครับคุณดู
นี่
ปีนี้เนี่ยเราเอาเกรดส่งออกมาแกะขายเลยดูภูนี้ที่เขาแกะออกมา
perfect
นี่แหละที่เราจะไปเจอที่บูธเนื้ออย่างนี้
ถ้าไล่ลำดับมาแม่คนชอบส่วนใหญ่อะ1 2 3 ranking เลย
ranking กรอบนอกนุ่มใน
กรอบนอกนุ่มในมาหนึ่งเลย
แต่ อยากจะไหว้ละค่ะไหว้กับลูกค้าเขยจันทร์ทุกคนนะความอึดอัดความในใจที่มีอยู่
ฮะ ระบายมันออกมาแม่
คือกรอบนอกนุ่มใน เราก็คัดแล้วกรอบนอกนุ่มใน แต่กรอบนอกนุ่มในของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ะนี่สำหรับแม่นี่คือกรอบนอกนุ่มใน
ไม่เหมือนกันอีก อ่า
คือดูเปิดมา นี่
อ่า
ก็คือข้างในมันฉ่ำแล้วเห็นไหมแต่บางคนบอกว่าอันเนี้ยคือไก่ฉีก
อ๋อเหรอ
มาใหม่อีกไก่ฉีก คือสาวกชะนีเนี่ยเขาก็จะมีของเขาเนาะซึ่งชะนีเนี่ยยังไม่สุกเพิ่งมาเมื่อวานถามว่าทำไมถึงต้องแบ่งเป็นกองกอง
ครับ อ่าฮะ เออ
ทุเรียนตัดมาก่อนทุเรียนตัดมาทีหลังคือตัดก่อนก็กองไว้ก่อนแล้วมีสิทธิ์ออกก่อน
อ่า เกี่ยวกับเรื่องสุกก่อนสุกหลังอะไรอย่างนี้ด้วยป่ะครับ
ใช่สิด้วยความที่ปีนี้ทุกคนอย่างที่ทุกคนทราบมันร้อนจัดมากจริงจะบอกว่าจริงๆทุเรียนอ่ะเราต้องทำให้มันร้อนเพื่อให้มันสุกออกไปเร็ว
ใช่ อ๋อเหรอ อ่าอ่า
แต่ลุงอย่าลืมนะว่าร้อนสำหรับทุเรียนมันดี
อ่า
แต่คนทำงานกลางวันเนี่ยมันร้อนจัดมากเนี่ยมาคัดทุเรียนกันอะเหงื่อแตกเหงื่อแตนอะ
อ่า
เราก็เลยตัดสินใจ
ก็ติดแอร์สิจะได้จบจบ
แต่จะทำยังไงที่ติดแอร์เราไม่เปลืองไฟอะลุง
อ่ะมีโจทย์ซ้อนโจทย์อีก
เดี๋ยวขอเล่าให้ฟังก่อน
อ่า
ความดีใจ
คือ
ร้องกรี๊ด
ว่า
เดือนนี้ค่าไฟที่บ้านลดลง
นี
ใน่ขณะที่เปิดแอร์แทบจะทุกตัวเพราะว่ามันร้อนจัดมากเดี๋ยวนี้เขามีแอร์แบบใหม่ครับ
อ่า อะไรฮะ
แอร์ที่เป็นแบบโซลาร์เซลล์ในตัวฉ่ำมากเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้พ่อมาอธิบายเพราะว่านี่คือไอเดียของพ่อเขาไปเดี๋ยวเรารีบไปบูธกันดีกว่าลุง
ฉ่ำนะ แถวยาวมากนี่รีบรีบเลยรีบเลย
ลุงอย่าดูถูกเขยจันทร์
นี่ยังไง
อย่าดูถูกเขยจันทร์
ที่เขาต่อแถวกันอยู่เนี่ย ใช่เหรอ
มาดูมาดู
อ่า
อย่าดูถูกว่าร้านผมไม่มีคนครับคุณดูคิวครับ
โอ้โห
ต่อแถวตั้งแต่ ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ น่ารักอ่ะ
FC ทักอ่ะ
มี FC เว้ยมี FC
นี่แม่เอาเจ้ามาเข้าฉากวะเนี่ย
ใช่นี่เราจ้างคนมาต่อแถวด้วย
ไม่ใช่
เราไปดู
หัวแถวอยู่ไหนแม่
มาดูกัน
มาดูไปดูไปดูไปดูแม่เอาดีๆ
เอาดีๆแล้ว
ล้นหลามขนาดนี้เลยเหรอ
โหลุงขนาดนี้แหละเดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกัน
ไป ไหนไหนเอ้าแม่ เดี๋ยวนะ แม่ไม่ได้ขายทุเรียนแล้วเหรอ
นี่คิวที่เห็นนี่ร้านเขาไม่ใช่ร้านเรา
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คิวที่เห็นเนี่ยเหรอฮะคิวร้านเขา
คิวตรงนู้นคิวร้านเขา
ไม่เขาลองมาดูไอ้นี่
เฮ้ยเนี่ยเห็นไหมเราก็เป็นอย่างเงี้ยเป็นซะอย่างเงี้ยแถวเลยยาว
นี่
หมูกรอบ
ไม่ใช่ว่ากินหมูกรอบแล้วจะอ้วนใช่ไหม
นี่ เอาอีกแล้วเนี่ยเป็นซะอย่างเงี้ยเราอะ
นี่เอาอีกแล้วอ่ะ ก็ดูดิแล้วร้านเราจะเหลืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวติดไมค์พี่อาร์ตเขาหน่อย
กินทุเรียนก็เป็นแบบนี้
ขออนุญาต
จ้ะ
ขออนุญาตนะ
พี่คิดไม่เห็นพี่คิดไม่เห็น
พ่อไม่เห็นพ่อไม่เห็น
ไม่เห็นพ่อเห็นพ่อไปถ่ายโฆษณาอยู่วันนี้เรามีโอกาสดีมาที่แฟชั่นอยู่ตรงข้ามกันเลยเขาก็เดินมากินหมูกรอบเราเราก็เดินไปขโมยทุเรียนเขา
นี่ ใช่ ใช่ ใส่ทุเรียน แล้วสองสิ่งนี้กินแล้วไม่อ้วนขอยืนยัน
ใช่ไม่อ้วนไม่อ้วน
ใช่
แล้วแถวเมื่อกี้คือแถวของร้านใครกันแน่เมื่อกี้ฮะ
เมื่อกี้อะฮะ
ร้านใครอ่ะร้านเขา
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับครับ
แล้วบูธเราจริงๆอยู่ไหนล่ะ
ไม่ใช่ร้านเรา อ้าวมีคุณชายหมูกรอบแล้วเจ้าหญิงทุเรียน
นี่
<laughs> เจ้าหญิง
คนจัดงานเขาก็รู้จักจัดที่เนาะเขาเอาเราหันหน้าชนเลย
ใช่ ใช่ต้องหันหน้าชนกันเลยปะทะกันเลยตอนนี้บูธมีการพักอยู่เพราะว่าทุเรียนหมดอีกแล้ว
อ๋อเหรอ ทุเรียนหมด ได้ข่าวเมื่อเช้าเล่าว่ามีจองคิว
ใช่
แล้วมีอะไรยังไงมันยังไงบ้าง
นี่ วันนี้ครึ่งวันได้ไปกี่คิวแล้วครับ
วันนี้ก็100 คิวแล้วครับ
เฮ้ย
<laughs> ที่เมื่อกี้เราคุยกันถึงไก่ฉีกใช่ไหมอ่ะเนี่ยที่บอกว่าแข็งหรือว่าไก่ฉีกอ่ะเขาก็จะเป็นแบบนี้
ครับ นี่
นี่เห็นไหมจริงๆข้างในมันก็คือนุ่มแล้วนี่อย่างนี้เรียกว่าไก่ฉีก บางทีเราก็สงสัยว่าไก่ฉีกทำไมไม่ไปกินไก่
ทำไม
พี่อาร์ตก็เป็นคนกินทุเรียนไหมเราอ่ะ
นี่ผมไม่กินทุเรียน
อ๋อเหรอ
ไม่กินแต่ว่าไม่ซื้อกิน เพราะว่าไม่ใช่
มาดอย
ไม่ซื้อกินอย่างนั้นคือเวลาเราไปเจอทุเรียนอ่ะเรารู้สึกว่ามันมีกลิ่นแล้วเราเจอลูกค้ามันมีกลิ่นเฮ้ยแต่อันเนี้ยไม่มีกลิ่น
อันนี้คือไก่ฉีกไง
เนี่ยกำลังถกเถียงกันว่ารสนิยมของแต่ละคนจะเนื้อเละเนื้อแข็งกำลัง
เฮ้ยผมชอบที่เนี่ยกำลังดีคือมันกรอบอ่ะคือดูนะมัน
แบบไหนเราชอบแบบไหน
อันนี้ไก่ฉีกค่ะ
กรอบนะ มันกรอบนะแต่เนี่ยเห็นป่ะพอข้างในมันบีได้ แล้วคือที่ชอบกว่านี้คืออะไรรู้ป่ะเดี๋ยวพาไปดูป่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวพาไปดูป่ะคนที่ชอบที่สุดคือพนักงานผม เดี๋ยวไปดูคือพนักงานผมเขาจะเป็นแบบเหมือนสามารถให้อาหารได้เดี๋ยวไปดู
ขอบคุณค่ะ
จริงๆให้อาหารได้ให้อาหารได้
เดี๋ยว อย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ให้อาหารกุ๊กกุ๊ก
งับเข้าให้
มาแล้ว
มือสับไป
เห็นป่ะเห็นป่ะเขาจะ happy มากเขาจะ
จริง
happy มากเวลาอยู่ที่บูธตอนนี้
ๆมือสับไปก่อน
มือสับไปก่อน
ปากเนี่ยอ้าไว้อ้ารอไว้
ให้อาหารเนี่ยถ้ารู้แล้วจะปือแล้วไปละเดินไปเขยจันละ
แล้วไปดอยเขยจานเป็นทุเรียน
ใช่แล้วก็หยิบมาแล้วให้อาหารเห็นป่ะแล้วเขาก็ได้ยิ้มกันสับกันเพลินไปหมดได้แล้วคอนเทนต์
แล้วก็มีกำลังใจ ก็จริง
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผม
แต่ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวดูพนักงานจะด่าแอนนะ
แต่
เพราะแอนจะพาไปดูไฮไลท์ของบูธเอา ไฮไลท์ของบูธเราคือคนนี้เลยครับ นี่ไปไหนละ อันนี้คือบังมัด
บางฮะสวัสดีครับ
อันนี้คือพี่ฟ้า
พี่ฟ้าสวัสดีครับ ซื้อตัวมาจากไหน
ซื้อตัวมาจากเจนุชต้องขอบคุณเจนุชอย่างแรง
เจนุชเดี๋ยวเจนุชคือใครก่อน
เจนุชคือเจ้าของแผงที่สี่มุมเมือง เขาบอกอันนี้คือมือหนึ่งของเขา
ส่งมาให้
สามารถปอกได้3 นาทีกี่ลูกนะคะ
3 ลูกครับ
3 นาทีกี่ลูก
3 นาทีละลูก จริงเหรอ
ใช่ลุงดูวิธีการปอกของเขา
เฮ้ยสวย
แล้วดูไม่มีรอยมีดแล้วดูปอกเป็นมะม่วงเลย ดู บางมัดเคยปอกสูงสุดเนี่ยวันละกี่ตันคะ
ตันครับผม
วันละตันลุง
ปอกวันละตัน
ใช่ที่บ้านเราอ่ะต้องเคาะกันอย่างนี้กว่าจะได้บางมัดใช้เคาะยังไงนะคะ
อย่างนี้ครับผม
อ๋อขออย่างนี้เลย แล้วรู้เลย
ใช่ ใช่อันนี้คือได้แล้วใช่ป่ะเสียงได้แล้วใช่ไหมคะ
หามครับผม
ห้าม
หามรู้ด้วยว่าอันไหนจะเนื้อหามเนื้อเละเนื้อรู้หมด ช่วยแนะนำน้อง
อยากทานแต่ว่าเลือกไม่เป็น
อ่ะได้
ขออนุญาตแบบถ่ายติดคลิปไปด้วยได้ไหมครับ
ตอนนี้มาที่บูธแล้วอยากกินทุเรียน
สนใจอยากกินทุเรียน
ชอบแบบไหน
นิ่มนอกนิ่มใน
นิ่มนอกนิ่มในเห็นไหมแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน ถ้านิ่มนอกนิ่มในในภาษาของเวลาเรารับออเดอร์เราจะเรียกว่าพอดีกิน
หน้าตาเป็นไงอ่ะนะ
มา
น้ำ
มีพอดีกินไหมคะ
มีค่ะ
ไหนขอโชว์ลูกค้านิดนึงค่ะ อันนี้นะคะ คือพอดีกินที่น้องบอกว่านิ่มนอกนิ่มใน อยากจะถามน้องว่ากินแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวรังเกียจมือพี่
ไม่ค่ะกินได้
อ่ะนิ่มนอกนิ่มในก็คือข้างนอกเนี่ยมันนิ่มกดลงไปแล้วนิ่มเห็นไหม
ใช่
แล้วข้างในเนี่ย
นี่ไงนี่ไงเริ่มเนี่ยท่านผู้ชมพอรู้แล้วนี่ไง
ข้างในก็คือ
creamy
creamy อ่ะชิมเนื้อนี้ใช่ไหมคะที่น้องอยากกินอ่ะลองดู
ซิใช่ไหมสำเนาถูกต้องไหม
นะแบบนี้เลย
ชอบแบบนี้เลย
อย่างนี้เลย
เห็นไหม
อันเนี้ยคือเชื่อว่าประชากร 30%ของประเทศประมาณนี้
เรียกว่า 40
40เลยเหรอ
ใช่ เพราะฉะนั้นต้องสั่งแบบพอดีกิน
ได้
งั้นเดี๋ยวไปต่อคิวแล้วรับออเดอร์เลยค่ะแม่ ถ้ากินแล้วไม่ซื้อนี่โกรธ
อุ้ยอย่างนี้เลยเหรอแรง
เชิญค่ะ ค่ะ อันนี้ติดตามมาเพราะว่ารู้ว่าเรามาออกบูธที่นี่ใช่ไหมคะเห็นไหมมาทุกปี ปีที่แล้วคือหมด ต้องบอกว่านี่คือถ้าเรียกว่าเป็นแฟนคลับ
FC
FC
ใช่ค่ะ ติดตามนานแล้วค่ะ
ติดตามนานแล้ว
สวยกว่าในทีวีเยอะ
โอ้ย
TikTok
ลุงฟังคำนี้ชัดๆ อะไรนะคะคุณ
ขอชัด
สวยกว่าหุ่นดีกว่าเอ็กมาก
สวยหุ่นดีกว่าในทีวีเยอะ
คำสุดท้ายอะไรนะ
เอ็กคุณชาคริตได้โชคดีนะ
อยากจะได้ทุเรียนราคาพิเศษใช่ไหมครับ ถึงเราถึงได้ขนาดนี้
ขอเปิดทุเรียนดีกว่า
เหมือนพบปะ FC ในตัว
ใช่ ลุงดูปรเมศมาตอนเย็น ลุงดู แล้วสองล้านพระเอกสองคนผชันกัน
โอ้โห
พ่อมาปุ๊บ
เท่านั้นแหละ
แม่นุ่นต้องไปหลบหลังร้านเราไปหาแฟนคลับสักคนที่ถามหา
ปรเมศ
พูดถึงปรเมศดีกว่า ได้ดูสงครามสมรสไหมคะไหนได้ดูไหนขอถามหน่อยเป็นไงมั่งปรเมศเป็นไงมั่ง
น่ารักค่ะ
ปรเมศอุ้ยเป็นคนดี
เนี่ยไม่จริงเริ่มพูดไม่จริงแล้ว เชื่อไม่ค่อยได้อะกลุ่มเนี้ย
อันนี้เป็นคน
จริงสวยอะไรรูปอีก
โอ้ยขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ขอเสียงชัดๆหน่อยค่ะคุณยาย
ดูเลยรูปอ่ะดูเลยรูปมันอ้วน แต่ตัวจริงสวยกว่า ในรูป
ต้องได้กินฟรีลูก
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวยจริงสวยจริง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ในขณะที่
ปรเมศโทรมา
ปรเมศโทรมา ฮัลโหลว่าไง ก็วุ่นวายแบบว่าสนุกดีพี่เล่แบบว่าเมามันมาก ทุกคนถามหาอยู่หมดเลย ครับ
นี่กลับมาถึงบ้านยัง เอาไงจะให้ลุงไปกลับไปหาไปตามพ่อไหม
เอาไป
ได้เอาทุเรียนมาอีกชุดไหม
เอา
เอามาอีกชุดนะเดี๋ยวไม่พอขาย
ครับ ครับผม
ได้เดี๋ยวไปตามพ่อมาให้ มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
อ้าวเฮ้ย มาแล้วเหรอ
มงคลเฮ้ยเอาดีๆตอนนี้พ่อแต่งตัวเหมือนอาร์ตพศุตม์มากเลยบอกนะว่าพ่อจะไปวัดกับเขาเลย
ชนกันเลยดีกว่า
เฮ้ยเอางั้นเลยเหรอโอ้โหใจคอเราเนี่ยพ่อบ้านนี้สงบหรือยังเรื่องเอาไงกับห้องนี้มันเป็นโรงรถหรือมันเป็นโรง
<laughs> ไป ฮาดี ไม่มันกลายมันต้องบอกเลยว่าตอนนี้มันกลายเป็นห้องอเนกประสงค์กลายเป็นห้องที่เกิดประโยชน์ขึ้นมาสูงสุดหลังจากที่เราติดแอร์อย่างช่วงนี้ช่วงทุเรียนก็เป็นที่พักของทุเรียนเดี๋ยวพอหมดหน้าทุเรียนพ่อกะว่าพ่อจะไปถอยซุปเปอร์คาร์มาสักคันหนึ่งคูคู DC Solar Air เนี่ยนะครับก็จะช่วยถนอมรถของเราในยามกลางวันที่บางทีจอดไว้เฉยๆและเวลาถ้าเกิดเพื่อนๆลูกมาก็อาจจะเป็นแลนด์มาร์คที่ให้คนเนี่ยจุดถ่ายรูปเช็คอินกับรถอ่ะลุงเล่
แต่อันนี้คือเลิกตีกันแล้วใช่ไหมแล้วท่านผู้ชมเป็นพยานแล้วว่ายกให้แม่ถูกต้องไหมครับ
ไม่ตี ก็เป็นช่วงๆ
เอาเป็นช่วง
ก็ เป็นช่วงหน้าทุเรียนก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่เสียสละขนาดไหนรถนี่จอดเลี่ยราดกันไปหมด คุณเข้าใจยังจริงๆเพิ่งติดเสร็จเองนะพ่อเลยทำงานแบบว่าคอยไล่เคาะทุเรียนได้อย่างสบายด้วยความที่บ้านนี้แอร์เนี่ยไม่รู้กี่สิบเครื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคำนึงถึงเรื่องของการประหยัดไฟแล้วเพราะว่าห้องไซส์ขนาดนี้แอร์เนี่ยก็คงจะต้องหลาย
ฮะ ครับ
BTU อยู่เหมือนกัน
ใช่
คราวนี้เราก็มานั่งคิดกันว่าเฮ้ยถ้าแอร์ Gen 1เนี่ยมันเป็นแอร์ที่ใช้ AC ล้วนก็คือใช้ไฟบ้านถูกไหมกินไฟกระชากไฟพอมาแอร์ Gen 2 ที่ใช้กันอยู่เยอะๆก็คือมีความเป็นประหยัดไฟเข้ามาช่วยนั่นก็คือระบบอินเวอร์เตอร์นั่นเองแต่หารู้ไหมว่าตอนนี้เนี่ยเขาพัฒนาขึ้นไปอีกนี่ดูเย็นฉ่ำเลย
ฮะ ฮะ ครับ
คู่ DC Solar Air นี่คือ Air Condition หรือว่าเครื่องปรับอากาศนะครับผมที่ต้องเรียกว่าเป็นแอร์ที่ใช้เทคโนโลยีมาสู่ Gen 3 แล้วเพราะเขาใช้มอเตอร์ DC แม่เหล็กถาวรสังเกตที่คำว่า DC แอร์ที่ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์
DC แสงอาทิตย์
ดังนั้นเนี่ยหมายความว่าแอร์ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดช่วงแดดดีๆเนี่ยนะครับผมถ้าเกิดเราปรับไปใช้ DC 100% ไอตัวแม่เหล็กถาวรตัวนี้เนี่ยก็จะรับพลังงานจากแสงอาทิตย์ลงสู่โซล่าแล้วก็ยิงเข้ามาที่แอร์ของเรา 100% แปลว่าช่วงที่เราใช้แบบนั้นเนี่ยค่าไฟ0 บาทแต่วันไหนถ้าเกิดแดดแบบว่าล่มๆปรับเลยปรับระบบได้เลยเป็น DC บวก AC AC ก็คือกระแสไฟฟ้าก็คือไฟบ้านที่ใช้มาถัวกันและระบบ
ที่เราคุ้นเคย
AI เขาก็ฉลาดมากเขาก็จะใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์เนี่ยหรือว่า DC เนี่ยเป็นหลักก่อนแล้วถ้าเกิดไม่พอยังไง AC ค่อยเข้ามาต่อพอกลางคืนเราก็ค่อยมาใช้ระบบ
ครับ
AC แบบเต็มๆก็คือใช้ไฟบ้านแบบเต็มช่วงกลางคืนที่พระอาทิตย์ตกดินไปแล้วแต่ว่าอย่าลืมว่าในเครื่องเขาเองก็มีเทคโนโลยีของ Gen 2 หรือก็อินเวอร์เตอร์ที่เราฮิตกันอยู่ทุกๆวันนี้ที่เราใช้กันเนี่ย
ใช่
นะครับผมก็มาช่วยประหยัดไฟอยู่แล้วเพราะว่านี่ไงก็มีฉลากประหยัดไฟ เบอร์ 5 การันตีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นหายห่วงเท่ากับว่า 2 เครื่องใหม่นี้นะครับ 24,000 BTU
ครับ
รวมกันแล้วเป็น 48,000 BTU จุกๆ ประหยัดไฟไปกว่าครึ่ง แล้วข้างหลังก็มีแผงโซล่าพอดีหลังอาคารนี้เรามีพื้นที่อยู่ แค่นี้เองเห็นไหมเราได้ร่มด้วยสบาย
เฮ้ยดูดี
แค่นี้เลยได้เห็นไหมแล้วก็เราก็ดึงต่อท่ออะไรมาเนี่ยคอมก็เก็บเอาไว้เรียบร้อยสวยงาม ติดมาใช่ไหมเขาเก็บงานเก็บสายลงท่ออย่างเรียบร้อย ดูไม่ขัดหูขัดตาเลย ทุกอย่างงานกริปมาก จะบอกให้ว่านอกจากล้ำในระบบในตัวแล้วเนี่ยเขายังมีการ coding โปรแกรมได้ด้วยนะ คือมีแอปบนโทรศัพท์ของเราที่เราสามารถควบคุมการทำงานของแอร์เนี่ยจากที่ไหนก็ได้
อ๋อเป็น IoT อีกทาง
สามารถโค้ดการทำงานของแอร์ทั้งอุณหภูมิการเปิดปิดแล้วก็ทิศทางได้เป็นแบบละเอียดเลย ก็อยู่ที่เราตั้งเลย คือพูดง่ายๆฟังแล้วดูเทคนิคเกิน ตั้งจากแอปได้
เฮ้ยเจ๋ง
และที่สำคัญบอกเลยว่า Cool Cool DC Solar Air เนี่ยนะครับผมเป็นแอร์ที่รักโลกด้วยนะ
อืม อ่า
เป็นแอร์ที่ green ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่าพวกแก๊สเรือนกระจกต่างๆเนี่ยเข้าสู่แต่ละชั้นอากาศเอลนีโญเอย global warming เอยก็จะช่วยลดตรงนี้ด้วย
ใช่ พวกนี้ต้องซื้อแยกมาติดอะไร
No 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 one stop service เพราะว่าเขาเป็นบริษัทที่ผลิตแอร์ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์ทุกอย่างในตัวครบจบ เพราะฉะนั้นคุณมีพื้นที่เท่าไหร่ โทรหาเขาเลย เดี๋ยวเขาส่งคนมาดูเช็คพื้นที่
อ่า
ปั้ง ดูขนาดคำนวณ BTU แอร์ให้
อ่า
เสร็จเอาหามุมว่าคุณอยากจะติดโซล่าของคุณตรงไหน
อะไรยังไงหา
ก็จัดกันไป
แม่เขาให้พ่อช่วยดูทุเรียนเอาไปสมทบหน่อยอะเอาไปอย่างน้อยอีกสัก3-4ตะกร้าได้ไหม
3-4 ตะกร้าก็ตะกร้าละ50 โลก็รวมไปก็ประมาณ 200 กว่าโลได้
200 โลพอไหวนะคุณอย่าเปลี่ยนชุดนะ คุณไปอย่างนี้แล้วคุณไปชนกับอาร์ตพศุตม์เลยนะเอาอย่างนี้เลยนะ
ไม่เปลี่ยนไปชุดนี้เลย ชุดกับอาร์ตเลย ใช่
ไปขนทุเรียนกันดีกว่า
ไป ไปครับ
เข็นทุเรียนกลางห้างเลยเหรอ
มาแล้วเต็ง
แล้วทำไมพ่อไม่ใส่เสื้อทำงาน
เขาจะชนกับอาร์ตพศุตม์ <laughs> อ้าวน้อง มงคล
ไปเล่นบ้านผีสิงมาไม่กลัวไม่ร้อง
เหรอ
เขาเห็นว่าหนูไม่ร้องมันก็เลยไม่บอก
คุณไปไหนมาครับ
เป็นคิวบ้านผีสิง
อาจจะปีหนึ่งแล้วเราเนี่ย
มีอะไร
อุ๊ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเจอสาวเว้ยเฮ้ย
สาวไม่ได้เลย
แม่หนูไปดองกี้เลย
เอ้ย แหมเขินอันนี้คือเขิน
แม่เป็นแค่ชนชั้นแรงงานช่างแตกต่าง
ดู ดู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 ความลุมความลุม
ตอนที่แม่มาไม่มีคนสนใจแม่เลย แล้วดูคนนี้ดูลูกค้าคนนี้ไล่ไปต่อคิวดิ
ดู ครับ ไหนคนนี้นี่ยายยายยาย
บุ๋ม คิวที่ 43 คิวที่
โอ้ย
43 กรอบค่ะ
ขอบคุณครับ
พ่อ
ฮะ
อยากวัดเอาวัดเลยวัดเลยสองคนนี้วัดเลย
ชน ชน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 
มันยังไงฮะ
ก็ไม่รู้สินะ
ชน
เอา
อ้าวโถ่แม่ง
เนี่ยเห็นไหม อาจจะถอดเสื้ออยู่นั่นแหละ เขาไม่ยอมเปลี่ยนเสื้อเลยนะเขาบอกเขาจะวัดเลย
เฮ้ย วัดเลยวันนี้วัดเลย
มาเลยไม่ไปงานมาไง
ไม่วัดอะไรวัดอะไรก็ไม่รู้
แล้วมา
วัดความหล่อเดี๋ยวจะวัด
พักเดินกันโอเคเป็นไงบ้างครับวันนี้อารมณ์
นั่ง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 
เราก็ต้องหาจังหวะพัก
เพลงนั่งนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลย
หลบหมายถึงให้แม่เขาโซโล่ไปก่อนงานนี้งานแม่เขา
ก็แอบเหมือนงานพ่อนะเมื่อกี้เนี่ย
เออ
คือด้วยความที่เดี๋ยวนี้สายตาก็ไม่ค่อยดีใช่ไหมใส่แว่น
เออเออ
progressive อะ
เออ
แล้วหันแบบหันไปหันมา
เออ
แล้วมันก็เบลอเบลอเบลอตอนนี้คือตามมึนมาก
เออ ต้องนั่งก่อนเลย
แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ย
เออ
ก่อนที่เราจะลืม
เออ
Cool DC Solar Air ที่เปิดอยู่ที่บ้าน
ใช่ก็เนี่ย
สมควรแก่เวลาปิด
ต้องตีรถกลับไปบ้านเนี่ย
ไม่ต้องนี่เข้ามานี่เห็นไหมแอปเขามีเลยที่เราคุยกันไว้ว่าเป็น
อ่า อ่า อ๋อแอป
coding program คราวนี้เราอยากจะปิดเราก็แค่กดปิดหน้าจอได้เลยจากหน้านี้เขาเรียกว่า manual ที่สุดกับการแบบเปิดปิด
อ่า
แต่ถ้าเราอยากจะอัจฉริยะไปกว่านั้นเขาจะมีเข้าตัว ฟังก์ชัน
อ่า
อัจฉริยะที่เป็นลูกศรติ๊ก
อ่า อ่า
ก็กดเข้าไป
แล้วมันทำอะไรได้บ้าง
ปัง คือทำได้หมดตั้งแต่แบบว่าการตั้งเวลาต่างๆมีทั้ง
อ่า
อุณหภูมิมีทั้งโหมดความเย็น
อ่า
มีทั้ง speed ของพัดลม
อ่า
มีทั้งAC limiter ก็คือแบบตัวที่ควบคุมไม่ให้แบบใช้ AC มาก
อ๋อไม่ใช้แต่ DC ไม่ต้อง AC
คือเหมือนกับว่าไปใช้ DC เป็นหลักก่อนแล้วค่อยมา AC
อ๋อโอ้ก็ตั้งได้เลย่
ใช แต่ตอนนี้จบเรียบร้อยนะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดวันนี้เป็นวันแรกไงแต่คราวนี้ผมรู้แล้วพอแอร์เสร็จเรียบร้อยเพราะเพิ่งติดตั้งเสร็จ
ครับ อ่า
เดี๋ยวคืนนี้จะนั่งทำ decoding
อ่า
ซึ่งใช้เวลาไม่นานเลยแต่ว่าเดี๋ยวค่อยทำตอนเลิกงานแล้วก็
อ่า อ่าอ่า
หลังจากพรุ่งนี้ไปเขาก็จะทำงานเป็นเวลาแล้วก็วิธีการทำงานของแอร์ก็จะไปตามโค้ดที่เราได้โปรแกรมเขาเอาไว้แค่นั้นเองใช่
ได้ตั้งไว้อ๋อเออเจ๋งว่ะ
เป็นไงบ้างแม่จาก11วันนี้เพิ่งวันที่3กับการออกบูธ
ชีวิตแม่ค้าเห็นหรือยัง ใครว่าสุขสบาย
แต่ว่าที่ฐานทัพเราเนี่ยสุขสบายแล้วเพราะว่าเราได้ติดแอร์ดีๆไว้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม
นะครับผมและที่สำคัญเป็นแอร์ที่ช่วงกลางวันไฟเนี่ย0 บาทเพราะว่า Cool DC Solar Air นั่นเองนี่ เจ้าตัวเล็กก็มา
โบขโมยไมค์ไปทำอะไรเนี่ยเขาจะเดินเดินคลิปเหรออ๋อเดินคอนเทนต์
เขาจะเดินคอนเทนต์
มา5 4 3 2
ถ้าไม่ชัวร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งผมให้ถึงล้านด้วยครับ
ใกล้กันแล้วเราก็จะได้มาเจอกัน meet and greet กันนะครับ แต่ย้ำกันอีกครั้งดีกว่าสำหรับลูกค้าเขยจันทร์นะครับผมว่าเราไม่มีขายใน Facebook ใดๆทั้งสิ้น นั่นคือเพจปลอมทั้งสิ้นนะครับผม ที่เดียวคือทาง add ไลน์เขยจันทร์บัญชีเวลาโอนไปทางซื้อของทางไลน์กับเราเนี่ยก็คือที่ Body House นะครับเป็นชื่อบริษัทบริษัทเดียว ไม่มีชื่อส่วนบุคคลแน่นอน
ครับผม
นะครับ ครบล้าน sub แล้วนะครับผม
ครับผมเย้
กับช่องบักโพธิ์แย้มนามใน YouTube นะครับผมก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับที่
ครับขอบคุณ
follow เรามาและ subscribe ให้กับเรา
ใช่
นะครับก็สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์ดีๆนะครับผมเล่าเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของเรา แล้วก็การพัฒนาการเจริญเติบโตของโพและครอบครัวของเรา
ครับผม
อยู่ด้วยกันไปตลอดนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริง
ขอบคุณ
ครับ
ผมสิ
ยังขึ้นเขาอยู่
นี่แหละอย่างนั้นนะขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
ครับแล้ว
และอย่างที่เคยคุยกันไว้ว่าครบล้าน sub แล้วเดี๋ยวเราจะพยายามจัดกิจกรรม
ใช่
และเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะมีการ meet and greet กันยังไง
ครับ
ไปทำอะไรดีๆ ที่เขาเรียกว่าใจฟู
ใช่
ร่วมกัน
ครับผม
นะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆลุ้นมากๆล้าน sub แล้ว เย้